มีรายงานว่าสสที่ร่วมลงชื่อเสนอนายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้มีการปรับครม.ในโควต้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้นัดร่วมรับประทานอาหารกันที่ร้านอาหารย่านซอยร่วมฤดีโดยมีแกนนำและสสที่ปรากฏในภาพอาทินายสุชาติชมกลิ่นนายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและนางพิชรัตน์เหล่าหพงษ์ชนะสสบัญชีรายชื่อนายเกียงยศสุดลาภาสสบัญชีรายชื่อนายชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสบัญชีรายชื่อนายวัชระยาวหสันสสนราธิวาสเขต1นายพิพิธรัตนรักษ์สสสุราษฎร์ธานีเขต2นายพันศักดิ์บุญแทนสสสุราษฎร์ธานีเขต4นายปรเมศจินาสสสุราษฎร์ธานีเขต5นายถนอมพงษ์หลีกภัยสสตรังเขต1นางทิวันรัตน์อังกินันสสเพชรบุรีเขต1จ่าเอกอภิชาติแก้วโกศลสสเพชรบุรีเขต3นายจิรวุฒิสิงโตทองสสชลบุรีเขต4สำหรับสส21 คนที่ร่วมลงชื่อซึ่งวันนี้เดินทางมา14 คนขาดเพียง4 คนแจ้งว่าติดภารกิจได้แก่นายศาสตราศรีปานสสสงขลาเขต2นางสาวกุลวลีนพอบรมดีสสราชบุรีเขต1นายอนุชานาคาสายสสชัยนาทเขต1นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราชเขต10ส่วนสสชุมพร3คนไม่ได้เดินทางมาร่วมในครั้งนี้ด้วยหลังออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ร่วมลงชื่อตามที่ปรากฏในเอกสาร